สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กับ Nubia A สามสิบหก และ Nubia A ห้าสิบหก นะครับ ก็เป็นรุ่นใหม่ล่าสุด ราคาถูกที่สุดด้วยจาก Nubia หรือ ZTE นั่นเองนะครับ ก็ต้องบอกว่าเป็นรุ่นที่น่าสนใจนะครับสำหรับใครที่หามือถือ basic สามารถใช้งานแอปพลิเคชันเสริมนะครับ หน้าจอขนาดใหญ่ฟีเจอร์ต่างๆ ครบครันในราคา สองพัน บวกลบนะครับ รวมโค้ดส่วนลดแล้ว เริ่มต้นไม่ถึง สองพัน ด้วยนะครับ ถูกมากเลย เดี๋ยวเรามาดูกันว่าการใช้งานเป็นยังไงบ้างสำหรับรีวิวนี้จะโฟกัสไปที่ Nubia A ห้าสิบหก นะครับ เพราะว่าสเปคต่างๆ เนี่ย A สามสิบหก และ A ห้าสิบหก เนี่ยคล้ายคลึงกันนะครับ จะต่างกันแค่เรื่องของความจุแล้วก็ดีไซน์เท่านั้นนะครับ ทั้ง สอง โมเดลมีของในกล่องเหมือนกันนะครับ อย่างแรกคือเคส ที พี ยู และคู่มือการตั้งค่าพื้นฐานนะครับ มีหัวชาร์จให้นะครับ เป็นหัวชาร์จ ยู เอส บี Type A สิบ วัตต์ มีมอกต่างๆ ถูกต้องซึ่งโอเคเลย และมีสาย ยู เอส บี Type C นะครับ แบบ ยู เอส บี Type A to C นะ ไม่ต้องซื้อเพิ่มครับ ส่วนฟิล์มกันรอยติดมาให้เรียบร้อย ทั้ง สอง รุ่นมากับหน้าจอขนาดใหญ่ทีเดียวนะครับ อยู่ที่ หกจุดเจ็ดห้า นิ้ว เป็นจอ ไอ พี เอส HD Plus นะครับ สู้แสงแดดเมืองไทยได้ค่อนข้างโอเคนะครับ ทัชสกรีนลื่นปกติเลยนะครับสำหรับการใช้งานระบบเล่นโซเชียลต่างๆนะครับ TikTok ไอ จี สามารถเล่นได้โอเคนะครับ อันนี้ไม่มีปัญหานะครับ เช่นเดียวกับดู YouTube อะไรอย่างนี้ก็สามารถดูได้นะครับ มุมมองการแสดงผลอยู่ในเกณฑ์ที่พอใช้ได้นะครับ ก็เป็นมือถือราคา สองพัน บาทที่ได้หน้าจอขนาดใหญ่ทีเดียว ตัวเครื่องถือว่าค่อนข้างบางนะครับ ก็พกพาไม่ยากนะ ปุ่ม power ใช้เป็นปุ่มสแกนลายนิ้วมือได้ด้วย พอเชื่อมต่อครบนะครับ ทั้งหูฟัง สามจุดห้า Type C ส่วนลำโพงจะเป็นแบบลำโพงเดี่ยวนะครับสำหรับฝาหลังเนี่ยตัวนี้จะเป็นแบบฝาหลังเงาๆนะครับ แล้วก็มีลาย glitter หน่อยๆนะครับ กล้องหลักความละเอียด สิบสาม ล้านพิกเซล ซึ่งก็จะเหมือนกันเลยทั้ง สอง รุ่นนะ ด้านการใช้งานจะเหมือนกันทั้ง สอง รุ่นนะครับ มากับ Android สิบห้า ครอบด้วย MyOS ซึ่งเป็น ยู เอ็กซ์ ของ ZTE หรือ Nubia นะครับ การใช้งานต่างๆ ถือว่าลื่นไหลดี clean นะครับ แม้ว่าตัวนี้จะเป็นมือถือราคาถูก แต่ก็ไม่ได้ลงพวกแอปพลิเคชันที่ติดเครื่องอะไรมามากนักนะครับ สามารถลงผ่าน Play Store ได้ปกติเลย จะเป็นธนาคารเป๋าตังทางรัฐรวมถึงโซเชียลหรือเกมต่างๆนะครับ ถือว่าทำมาดีเลยนะครับ ถือว่าทำมาดีเลย แล้วก็สามารถใช้งาน Google Gemini ได้นะครับ จะเป็นแอปแยกต่างหากแบบนี้นะครับ หรือกดปุ่ม Home น้องก็จะเด้งขึ้นมาให้ใช้คำสั่งเสียง on cloud ได้นะครับ ถือว่าดีเลย ส่วน Google Service สามารถใช้งานได้ครบนะครับ ปกตินะ อันนี้ก็การใช้งานต่างๆนะครับ เราสามารถเข้ามาดูใน Setting นะครับ การเชื่อมต่อมีพื้นฐานครบนะครับ ทั้ง Wi-Fi ห้า นะครับ สามารถปล่อย Hotspot ต่างๆ ได้ตามปกติ เมนู Quick Share จะอยู่ในเมนู Quick Setting นะครับ จะไม่ได้อยู่ในเมนูตั้งค่านะครับ เนี่ยก็จะเห็น Quick Share ต่างๆ ตามปกติ สามารถสแกน คิว อาร์ Code อะไรต่างๆ ได้นะครับ แล้วก็สามารถ Smart Cast ได้นะครับ ซึ่ง Smart Cast คือการ Cast ขึ้นหน้าจอขนาดใหญ่ผ่าน Wi-Fi นั่นเองนะ ก็สามารถใช้งานได้บนมือถือรุ่นนี้นะครับ แน่นอนครับ มีโคแอปให้ใช้นะครับ ซึ่งเมนูอังกฤษจะใช้คำว่า App Duplicator ด้านสเปคมากับชิป Unisoc T เจ็ดพันสองร้อย หรือ ที หกศูนย์หก เดิมนั่นเองนะครับ แรมเนี่ย สี่ กิก แล้วก็สามารถเพิ่มแรมทิปได้อีก แปด นะครับ ถือว่าอ่ะอยู่ในเกณฑ์ที่ใช้ได้นะครับ อย่างที่บอกคือมันคือมือถือราคา สองพัน บวกลบนะครับ แล้วก็ได้ storage หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิก สามารถเพิ่ม micro เอส ดี ได้ ตัวถาดเป็นแบบ triple slot นะครับ ก็คือสามารถใส่ได้ทั้ง สอง ซิม บวก micro เอส ดี ไปด้วยเลยนะครับ ก็ถือว่าโอเคเลย ถามว่าประสิทธิภาพเป็นยังไง ตัวนี้ก็ AnTuTu ประมาณ สองแสน กลางๆนะครับ ก็อยู่ในเกณฑ์ที่พอใช้ได้ ส่วน storage เนี่ยเป็น อี เอ็ม เอ็ม ซี ห้าจุดหนึ่ง
You are not made for battle. Dragon and Slayer have evolved. Cannoneers have spawned. Taste my spear. Run away. You are not made for battle.
กล้องหลักความละเอียด สิบสาม ล้านพิกเซลนะครับ ก็เพียงพอการใช้งานทั่วไป สแกน คิว อาร์ ถ่ายเอกสารถ่ายวิวถ่ายคนมีเอฟเฟกต์ต่างๆ ให้เลือกเยอะ วิดีโออยู่ที่ Full เอช ดี ครับ ด้าน จี พี เอส เนี่ยก็เพียงพอการใช้งานแบบทั่วไปนะครับ เอาไปวิ่งงานเนี่ยไม่น่าจะไหวนะ เพราะว่าอยู่ในสตูนี้ก็จับไม่ค่อยอยู่เหมือนกันนะ แต่ถ้าออกข้างนอกก็อาจจะจับได้เร็วกว่านี้นิดนึงครับ โดยรวมถือว่าสมราคาเลยนะครับ กับ Nubia a สามหก และ เอ ห้าหก นะครับ ราคาต่างกันแค่ สามร้อย ก็แน่นอนครับ ถ้างบถึงผมก็คงแนะนำ เอ ห้าหก เป็นหลักนะครับ ทั้งเรื่องของดีไซน์ที่ดูโอเคนะครับ มีสแกนนิ้วต่างๆ ครบหน้าจอขนาดใหญ่นะครับ ได้ความจุ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ก็อยู่ในเกณฑ์ที่ใช้ได้สำหรับการใช้งานทั่วไปนะ คือไม่ได้เอาไปใช้งานแบบหนักๆอยู่แล้วนะครับ สำหรับมือถือราคาประมาณนี้ เน้นการลงแอปพลิเคชันเสริมนะครับ ก็รองรับพวกธนาคารนะครับ เกมช้อปปิ้งออนไลน์ต่างๆนะครับ สามารถเล่น TikTok Facebook โซเชียลต่างๆ ได้ตามปกติ นำทางพอได้นะครับ แต่เอาไปวิ่งงานก็ต้องยอมรับว่าไม่ไหวนะ ซื้อรุ่นที่ดีกว่านี้ดีกว่านะครับ เก็บเงินอีกนิดนึงแล้วกันนะครับ ส่วนกล้องให้มาที่ สิบสาม ล้านพิกเซลอยู่ในเกณฑ์ที่โอเคทีเดียวนะครับ อย่างที่บอกคือตัวนี้เนี่ย ถ้าเทียบกับอ่า Nubia a สามหก นะครับ แน่นอนว่ามันมีความต่างกันแค่เรื่องของดีไซน์แล้วก็ความจุเท่านั้นนะครับ ส่วนอื่นก็ไม่มีอะไรแตกต่างแบบอย่างมีในมีนัยสำคัญนะครับด้านราคา Nubia a สามหก อยู่ที่ สองพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ ความจุ หกสิบสี่ กิก ส่วน Nubia a ห้าหก นะครับ ความจุ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิก อยู่ที่ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาท วางจำหน่ายแล้ววันนี้นะครับ ผ่านช่องทางออนไลน์และหน้าร้าน ซึ่งหน้าร้านผมจะเห็นในบานาน่าเยอะสุดครับ